การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะคะ รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบสอง นะ เมื่อกี้นี้เลยสดๆ ร้อนๆนะคะ ที่เพิ่งจบไปแอดก็มาเล่าเกมให้ทุกคนฟังนะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูไทยเจอกับอิรักค่ะ ไทยณเวลานี้อยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด นะ เจอกับอิรักอันดับที่ หกสิบห้า ช่วงต้นเซตนะคะ คะแนนก็สูสีกันเลยทุกคนคือแต้มต่อแต้ม อิรักเสิร์ฟตัดเกมรุกไทยได้ดี อย่างอิรักวันนี้นะคะ ก็เสิร์ฟจี้อนุช เต็มเต็มเหมือนแมตช์เมื่อวานเลยที่กาตาร์ก็เสิร์ฟจี้อนุชพอส่วนสูงของอิรักสูงกว่าเราพอสมควรนะคะ เราก็เริ่มเล่นแบบเหมือนจะให้ผ่านบล็อกไปให้ได้บางทีก็ตีฉลับออกไปเพราะว่าหน้าบล็อกเขาก็กดดันเราได้จริงๆอิรักก็จะแก้ไขบอลได้ดีนะคะคือตีผ่านบล็อกของไทยได้หมดอะแต่อิรักก็มีผิดพลาดทางด้านบอลเสิร์ฟให้ได้เห็นบ้างนะคะเพราะเขานี่เสิร์ฟหนักมากๆโอกาสติดเน็ตก็มากกว่าอยู่แล้วคือทางโค้ชปาร์กีวอนก็เน้นรับบอลแรกของไทยเลยนะคะให้รับผ่อนให้มันเข้ามาในมือเซตให้ดีที่สุดเพราะว่าทางอิรักก็เสิร์ฟแรงใช่ป่ะถ้าเรารับบอลแรกไม่ผ่อนบอลมันก็จะล้นไปฝั่งเขาและพอเรารับบอลแรกปุ๊บมาเข้ามือเซตอย่างบุญยฤทธิ์ปุ๊บโอ้โหจ่ายมาให้นภาเดชปุ๊บอื้อหือตุ๊บแบบจมหายไปเลยคือสมมติถ้าไทยรับบอล attack บอลบุกของฝั่งอิรักได้คือถ้าฝั่งไทยเหนียวอ่ะโอ้โหมันก็จะกลายเป็นแบบไทยได้แต้มทุกคนนึกออกป่ะแต่ถ้าเกมรับเราไม่เหนียวเราก็จะเสียแต้มให้เขาไปเลยกรรมการมีการให้ใบเหลืองผู้เล่นอิรักเลยนะคะผู้เล่นสำรองที่อยู่นอกสนามเนี่ยคือเขาน่าจะแบบเออคืออิรักเขาค่อนข้างที่จะดุเดือดอยู่แล้วนะสมมติทีมเขาเสียคะแนนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะโหคือเขาจะออกมาแบบโอ้โหนักกีฬาเราเลยนะโอ้โหมันยิ่งเดือดทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่ามือเซตของอิรักเนี่ย ผู้ตัดสินมองว่าตอนที่เขาเล่นบอลที่สองเนี่ยจังหวะสองเขาอะมือไปโดนเน็ต และเขาก็ขอ challenge แต่ผู้ตัดสินไม่ให้ challenge เรื่องนี้แอดก็ ขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันนะคะไม่แน่ใจว่าใครจะถูกใครจะผิดนะแต่ผู้ตัดสินเขาให้เหตุผลว่าเขาเป็นคนเห็นว่ามือของคุณอะไปโดนเน็ตและเขาก็ไม่ให้ challenge เลยนะคะจนกลายไปเป็นเรื่องใหญ่ไปถึงกรรมการผู้ตัดสินข้างสนามที่ควบคุมระบบ challenge เลยสุดท้ายแต้มนั้นก็ยังคลุมเครือจนเป็นคะแนนของไทยอ่ะอันนี้ข้อดีแล้วกันแต่ก็แอบแปลกๆเหมือนกันนะคะที่ไม่ให้ทางอิรัก challenge และมือเซตคาฟูที่เป็นมือเซตของอิรักก็โดนใบเหลืองคนที่สอง ต้องบอกว่าช่วงเวลาติดต่อกันเลยในการโดนใบเหลืองของอิรักค่ะโอ้ยเดือดมากและในเซตแรกนะคะอิรักก็ชนะไทยด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง อื้อหือ โอ้ยแค่เซตแรกยังเดือดขนาดนี้โค้ชปากีวอนก็เดือดมาช่วงต้นเซตที่สองคะแนนก็เดือดอีกนะคะเพราะว่ามันก็แต้มต่อแต้มเลยคือสูสีแล้วแบบ นักกีฬาของอิรักนี่ก็โหดนะโหดจัดเลยคือเวลาเราตีออกหรือเขาบล็อกอะไรเราได้นักกีฬาอิรักนี่จะแบบแสดงท่าทางกริยาเยอะมากๆเลยนะคะหลายๆคนน่าจะได้เห็นแต่ในเซตที่สองนี้นะคะไทยบล็อกอิรักได้นะ ได้แบบ จุกๆเลยนะแล้วพอเราบล็อกได้นะคะอื้อหือวากเลยมันต้องอย่างนี้ชายไทยวันนี้ขอชื่นชมการรับบอลแรกนะคะของธนพัฒน์ของเรา รับบอลแรกเข้าเป้ามือบุญยฤทธิ์เป๊ะแล้วก็วันนี้ชายไทยก็มีกำลังใจจากโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรด้วยค่ะนั่งอยู่ข้างสนามนะเพราะว่าเป็นตัวแทนของสหพันธ์วอลเลย์บอลเลยนะคะเข้ามาควบคุมเกมวันนี้ชายไทยคะแนนก็นำห่างอิรักไปแล้วนะคะทุกคนถือว่าจุกๆแบบห้าคะแนนเลยอะอะไรก็เป็นใจไปหมดเลยนะคะในเซตที่สองนี้โอ้โหไทยคะแนนนำค่ะนำอิรักไปจนจะค่อนท้ายเซตแล้วทุกคนจนอิรักนี่ขอเวลานอกเลยนะคะไม่รีรอเราจะสังเกตนะคะโค้ชปาร์กี้วอนเนี่ยแม้ว่าไทยจะนำอยู่แบบประมาณ
ใช่
สี่ห้า แต้มแต่ถ้าลูกไหนที่อิรักหรือคู่ต่อสู้ทำคะแนนติดกันอ่ะได้แบบซับ สองสาม คะแนนติดกันโค้ชก็ขอเวลานอกเลยนะคือมาปรับเกมตอนนั้นทันทีไทยก็ขึ้นยี่สิบก่อนอิรักแล้วค่ะ โค้ชอิรักก็ feel แบบโมโหมากขึ้นแล้วนะในช่วงท้ายเซตที่สองและตั้งแต่เซตแรกก็มีเรื่องเซตที่สองก็หืมอลวนกันอีกเกือบจะมีเรื่องกันอีกนะคะโอ้โหอิรักนี่สุดท้ายชายไทยก็ชนะอิรักได้ในเซตที่สองค่ะด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปดหนึ่งเซตเท่ากันแล้วอย่างน้อยสี่เซตแน่นอนวันนี้จุกจุกไปเลยจุกนี่คือมีเรื่องกันทุกเซตนะพอมาต้นเซตที่สาม
จุก
อิรักก็ก็เดือดนะคือท่าทางปฏิกิริยาของนักกีฬาในสนามสมมติเพื่อนในทีมเขาอะไม่รับบอลนะและปล่อยลูกให้ตกลง พวกเขานี่เดือดเพื่อนกันเองเลยนะคือตบพื้นเลยนะคือเคาะพื้นแบบโมโหแบบอะไรทำไมไม่รับอะไรอย่างนี้เลยนะโอ้โหคือมันเลยทำให้เกมวันนี้ระหว่างไทยกับอิรักอะ เดือดมากแอดรู้สึกแบบสนุกมากๆอ่ะแอดมีอารมณ์ร่วมไปกับการดูด้วยแบบเยอะมากๆในแมตช์นี้คือในช่วงจะกลางเซตนะคะไทยก็นำอิรักอยู่ประมาณแบบสองคะแนนอะไรประมาณนี้คือ มันสนุกมากวันนี้เกมเสิร์ฟไทยต่างจากแมตช์เมื่อวานเลยนะที่แข่งกับกาตาร์นะแล้ววันนี้ธนพัฒน์ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าลิเบโร่ไทยวันนี้ดีจริงๆคือไหวพริบปฏิกิริยาเร็วมากทำให้การโยกย้ายจ่ายบอลของมือเซตมันมาได้แบบทันท่วงทีแล้วก็ได้แต้มในเซตที่สองเซตที่สามนะบอลเสิร์ฟของอิรักที่ในเซตแรกเขาแบบเขาเสิร์ฟตัดเกมรุกไทยได้อะมันก็ค่อยๆหายไปทุกคนก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือว่าไทยก็เหนียวการรับบอลแรกดีขึ้นด้วยหรือเปล่าโอ้โหมันจะมันอะไรขนาดนี้พูดแล้วก็ขนลุกเลยนะเพราะมันสนุกมากๆสำหรับไทยในแมตช์นี้แล้ววันนี้ใครสังเกตบ้างผู้ตัดสินหลักเนี่ยที่อยู่บนแท่น น่ารักมากๆเลยอะทุกคนคือแบบเขายิ้มเขาเป็นคนอารมณ์ดีเออเอชชอบมากผู้ตัดสินคนนี้และในเซตที่สามไทยก็ปิดเซตนี้ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบค่ะทุกคนอีกเซตเดียวเท่านั้นในช่วงเซตที่สี่ต้นเซตไทยก็ทำผลงานได้ดีค่ะตีคะแนนห่างจากอิรักไปเลยนะโอ้วันนี้อะไรก็เป็นใจจริงๆค่ะสำหรับชายไทยของเราพอไปจนถึงจะกลางเซตนะคะไทยก็ยังนำอิรักแบบห่างมากๆทุกคนคือคะแนนแบบสิบสองต่อแปดเลยนะวันนี้ทำผลงานสุดยอดเลยนะคะทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นณภาเดชอนุอนุรักษ์ธนพัฒน์ลิเบโรบุญยฤทธิ์ประเสริฐ วันนี้ข้าขอคารวะอิรักในเซตที่สี่ก็ไม่ผิดพลาดนะคะแบบให้แต้มเราเยอะมากๆและสุดท้ายนะคะทัพชายไทยก็เอาชนะอิรักไปได้สามต่อหนึ่งเซตยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบและเซตสุดท้ายน่าจะยี่สิบห้า สิบแปดค่ะวันนี้ทุกคนทุกตำแหน่งทำผลงานได้ดีจริงๆบอลแรกเข้ามือเซตตัวตบตัวตีเราถึงแม้ว่าจะมีผิดพลาดบ้างติดบล็อกบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าอิรักก็สูงจริงๆอ่ะอย่างอนุรักษ์ก็ตีติดบล็อกบ้างนะคะนภาเดชก็ตีออกบ้างแต่แต้มที่ได้เยอะกว่าแต้มที่เสียทุกคนแล้ววันนี้ก็พูดเลยนะคะชื่นชมธนพัฒน์นะรับบอลแรกได้ดีจริงๆนะและที่สำคัญเกมเสิร์ฟวันนี้ของทุกคนเลยในทีมเสิร์ฟตัดเกมรุกอิรักได้เยอะมากโอ้โหมันต้องแบบนี้ชิงแชมป์เอเชียนี่ก็ทำเอานักกีฬาเหนื่อยเหมือนกันนะถ้าทุกคนดูการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียของทัพชายไทยมาโดยตลอดก็ใช้ชุดนี้จริงๆนะทุกคนคือคือชุดหลักจริงๆอะแล้วก็ลงสนามทุกเซตทุกแมตช์การแข่งขันโอ้ยพอเห็นหน้าลงแต่ละเซตรู้สึกโอ้ยเห็นใจรู้สึกเหนื่อยแต่ก็โอ้โหทำผลงานโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆและดีขึ้นในทุกแมตช์ด้วยก็ทัพชายไทยปีนี้มาแรงพร้อมไฟพร้อมปะทะนะโดยไทยเอาชนะอิรักในวันนี้ได้นะคะสามต่อหนึ่งเซตจะไปเจอกับบาเรนในวันพรุ่งนี้นะวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเวลาเดิม สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดทางทีวีค่ะ พี พี ที วี หรือทาง YouTube พี พี ที วี เช่นเคยโอ้โหทุกคนวันนี้สนุกไหมไทยกับอิรักเดือดทั้งคู่โดยเฉพาะอิรักนะเขาเป็นสายเดือดสายโหดสายดุอยู่แล้วอะสายไทยดูแบบประนีประนอมไปเลยอะโอ้ทำให้เกมวันนี้ สุดยอดมันจริงๆไม่รู้จะพูดว่ามันไปอีกกี่ครั้งนะคะใครได้ดูเล่าสู่กันฟังหน่อยระบายความรู้สึกกันหน่อยไทยอิรักวันนี้อย่าลืมพลาดด้วยนะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบชายไทยในการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยเจอกับบาเรนค่ะถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องทาง พี พี ที วี ทั้งทีวีและ YouTube เลยนะฝากกดติดตามเพจทาง Facebook ของแอดด้วยนะคะเพลินวอลเลย์บอลนะคะฝากกดติดตามด้วยนะ